PMG TV โทรทัศน์ดนตรี สวัสดีครับ ผมอาจารย์ปราชญ์ อรุณรังสี ทุกเรื่องราวดนตรีไม่มีจำกัด ทุกสไตล์ดนตรีไม่มีปิดกั้นกับพื้นที่ดนตรีดีๆตรงนี้นะครับ เรื่องราวดนตรีที่เราจะนำเสนอในวันนี้นะครับ เรื่องแรก Music Tip from Pro นะครับ เป็นมือกลองอีกคนที่เป็นมือกลองระดับตำนานนะครับ ก็คือ พี่อู๊ดยานาวา เป็นมือกลองมาตั้งแต่ผลงานของวงซูซู เป็นมือกลองของวงคาราวานนะครับ ในชุดฮิโรชิมา เป็นมือกลองของวง jazz fusion ระดับแนวหน้าของเมืองไทยก็คือบางกอกคอนเนคชั่นนะครับ เป็นมือกลองของ prart Group นะครับ และปัจจุบันก็ยังทำ Music Workshop on Tour กับทาง Overdrive อยู่นะครับ พี่อู๊ดยานาวานะครับ เป็นมือกลองที่ขึ้นชื่อว่า เป็นคนตีกลองที่เพราะ ลองไปดูครับว่าตีกลองเพราะมันเป็นยังไง พี่อู๊ดยานาวาจะให้คำตอบกับเราได้นะครับ
สำหรับการเล่น ride cymbal มีลักษณะการเล่นอยู่สี่ชนิด ชนิดแรกเลยคือการเล่นแบบ ride ทั่วๆไป นั่นคือการใช้ ตรงบริเวณหัวไม้เล่นตรงส่วนกลางของ cymbal การนี้ ซึ่ง จะได้เสียงแบบนี้ครับ ลักษณะที่สองคือการเล่นที่บริเวณส่วนบนของ ride cymbal หรือเรียกว่า ride bell โดยใช้ ช่วงไหล่ไม้ช่วงนี้ครับช่วง อาจจะเล่นด้านซ้าย บางท่านถนัดอาจจะเล่นด้านขวาก็ได้ ทำให้ได้เสียงเป็นอย่างนี้ครับ ลักษณะที่สาม คือการเล่น เลียนแบบ crash ทั่วไปนั่นคือการเล่นบริเวณที่ขอบของ ride cymbal นั่นเอง การเล่นลักษณะนี้ทำให้เกิด sustain ที่ยาวเพราะว่า ride เป็น มีเส้นผ่าศูนย์กลางที่ยาวกว่า crash ทั่วไปนั่นเอง การเล่นลักษณะที่สี่ เป็นการเล่นโดยใช้ ด้ามไม้ กลองทั้งด้าม ตีลงลักษณะนี้ ได้ ตรงบริเวณกลางของ cymbal ตรงลักษณะนี้ ทำให้ได้เสียง quarter note ที่แข็งแรง คราวนี้ผมจะยกตัวอย่าง การนำ ride ชนิดแรกคือการเล่นด้วยหัวไม้ มาประกอบกับ pattern swing fill ดู จะได้ทราบแบบนี้ครับ ต่อไปเป็นการยกตัวอย่างการนำ bell ride มาเล่น กับ drum set ได้ตัวอย่างนี้ครับ อย่างที่สองของ bell ride ถ้านำไปเล่นในลักษณะของ funky จะได้แบบนี้ครับ อย่างที่สาม เป็นการ เล่นที่ขอบแทน การเล่นที่ crash ทั่วไปส่วนมากจะใช้กับ กรณีที่เราเล่นที่ snare แล้วเราไม่สามารถ ยกแขนขึ้นสูงได้ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างเสียงลักษณะที่สี่ ซึ่งใช้ ประกอบกับ ริทึมที่มีความ แรง แทน hi-hat ที่เราเล่นแบบเพเยอไว้ ลักษณะแบบนี้ครับ สำหรับ การเล่นลักษณะเสียงแต่ละลักษณะ ให้ นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในแต่ละ ช่วงทำนองเพลงหรือ ในแต่ละการเล่น ที่ ต้องเล่นไปตามที่ผู้เขียนเพลงเขา compose ไว้ เพื่อให้เสียงแตกต่างออกไป ในแต่ละท่อนเพลง ครับ ตัวอย่างการเล่นในรูปแบบต่างๆในผ่านมา สามสี่ รูปแบบนั้น เกิดขึ้นจากการนำเอา Single Stroke มาเล่นต่อเนื่องกับ Double Stroke ดังได้อธิบายไปแล้วนั้น เราควรจะแยกเอาการบังคับไม้กลองแต่ละชนิด มาฝึกที่ pad หรือแป้นซ้อมในขั้นต้นซะก่อน ซึ่งจะเหมาะสำหรับผู้เล่นส่วนใหญ่ที่ยังยากต่อการหากลองจริงๆมาฝึกอยู่ การฝึกตีที่แป้นซ้อมอย่างนี้เรียกว่าการฝึก Basic Rudiment ซึ่งถ้าทำได้อยากให้แยกการฝึกออกเป็นสองลักษณะ อย่างแรกเป็นการฝึก ที่แป้นซ้อมเป็นเดียว ก็จะเป็นการเจาะจงเพื่อฝึก rudiment ต่างๆเพื่อให้การประสานงานกันระหว่าง มือขวาและมือซ้ายดียิ่งขึ้น ก็จะแยกฝึกอย่างเงี้ยสม่ำเสมอเรื่อยไป ส่วนการฝึกอีกแบบเรียกว่าการฝึกเสมือนจริง ในที่นี้ผมหมายถึงผู้เล่นที่ยังไม่สามารถหากลองจริงมาฝึกได้ ซึ่งอย่างน้อยคุณจะต้องใช้แป้นซ้อมจำนวนมากกว่าสองแป้นขึ้นไป เพื่อระบุตำแหน่งที่คล้ายจริง ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของ bass drum snare hi-hat tom-tom หรือ crash หรือถ้ายังไม่สามารถหาแป้นซ้อมได้มากอย่างนั้นอีกก็ควรจะหาอะไรมาทดแทนหรือประดิษฐ์ขึ้นมาใช้เองก็จำเป็นต้องทำครับ เมื่อกี้นี้เราพูดถึงการฝึกซ้อม rudiment ที่แป้นเดียว จึงอยากนำเสนอการ เล่น rudiment ชนิดหนึ่งเรียกว่า flam ซึ่งหมายถึงการเล่นแต่ละโน้ตแต่ละตัวด้วยมือสองข้างที่เล่นเกือบจะพร้อมกันเพื่อให้เกิดเป็นเสียงซ้อนหรือเสียงยืด เพื่อหน่วงให้เสมือนเสียงกลองฟังดูใหญ่ขึ้น ซึ่งจะขอยกตัวอย่างสักสี่แบบครับ แบบแรกเป็นการเล่น flam บน quarter note หรือจังหวะทั้งสี่จังหวะนั้น แบบนี้ครับ flam แบบที่สองเป็นการเล่นใน subdivision ที่ถูกแบ่งออกเป็นจำนวนแปดตัวโน้ตต่อหนึ่งห้อง บางท่านเรียกว่า flam tap flam แบบที่สามเป็นเล่นใน subdivision ที่ถูกแบ่งออกเป็นจำนวน สิบสอง ตัวโน้ตต่อหนึ่งห้อง หรือ subdivision แปด note triplet นั่นเอง และสุดท้ายเป็นการเล่น flam ใน subdivision สิบหก โน้ต หรือ subdivision ที่ถูกแบ่งออกเป็นจำนวน สิบหก ตัวโน้ตต่อหนึ่งห้องนั่นเอง กลองที่เราเล่นกันอยู่นี้เป็นเครื่องดนตรีที่ใช้เล่นเพื่อช่วยเสริมให้เมโลดี้ harmony และ bassline ฟังดูเด่นชัดขึ้น หรือแข็งแรงขึ้นหรือแผ่วเบาลง ตามแต่ผู้เขียนเพลงจะ compose ไว้ให้เป็นทำนองไหน ดังนั้นก่อนที่เราจะนำเครื่องดนตรีในส่วนของเราไปช่วยเสริมให้ชิ้นอื่นนั้น ควรจะต้อง balance เสียงในส่วนของเราให้ออกมาดีซะก่อน โดยให้ถือว่ากลองของเรานั้นประกอบไปด้วยสามย่านเสียง ก็จะมีเสียงต่ำ ก็จะได้แก่ bass drum รวมไปถึง floor tom ใหญ่ๆด้วย เสียงกลางก็แน่นอนได้แก่ snare และ tom tom ต่างๆ และย่านเสียงแหลมก็ได้แก่ hi-hat ride cymbal ไปจนถึง crash ต่างๆ ตรงนี้ถือว่าเป็นจุดสำคัญจุดหนึ่งของมือกลองเลยทีเดียวครับ นั่นหมายความว่าในขณะที่เราเล่น rhythm ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเล่น pattern การ fill in หรือกำลัง improvise อยู่นั้น จะต้องคอยควบคุมเสมือน mix ไปในตัว ให้เสียงกลองที่ออกมา มีการ balance กันให้ทั้งสามย่านเสียงนั้นมีระดับเท่าๆกัน ผมจะเล่นเพื่อเป็นตัวอย่างให้เห็นถึงการ balance ให้เบาไปด้วยกัน หรือดังไปด้วยกัน ดังนี้ครับ เวลาเราฝึกซ้อม หรือเรียนรู้ใน pattern ต่างๆหรือ groove ต่างๆก็อยากจะให้ทำด้วยความใจเย็น ค่อยๆช้าๆ และพัฒนาขึ้นไปจนถึง แบบ แบบเร็วเท่าที่เราต้องการ ก็จะ ไปในทิศทางที่ถูกต้องและหวังว่างานชิ้นนี้ จะเกิดประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับ แล้วพบกันครับสวัสดีครับ สำหรับ วี ซี ดี ชุดนี้เราจะพูดกันถึงเรื่อง Time Signature Subdivision Basic Group การประยุกต์นำไปใช้ได้จริงที่จะมีตัวอย่างยกประกอบไว้ให้ การ control ไม้กลอง รวมทั้งจะมีคลิปต่างๆมาแสดงไว้ด้วย
สวัสดีครับผมกิรติจันทรอยากรู้ว่า Gypsy Scale คืออะไรครับมีโครงสร้างยังไงบ้างครับ
มีคำถามอีกแล้วนะครับ ถามว่า Gypsy Scale คืออะไรนะครับ แล้วก็มีโครงสร้างอย่างไร Gypsy Scale นะครับก็คือ Exotic Scale ประเภทหนึ่ง Exotic Scale ก็คือ Scale ที่ บ่งบอกไปถึงชนชาตินะครับ บ่งบอกไปถึงพื้นเพของท้องถิ่นนั้นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Japanese นะครับ เป็น Thai Scale Chinese Scale อะไรก็แล้วแต่นะครับ Gypsy Scale นะครับ เสียงก็จะออกเป็น อาหรับอาหรับนิดๆนะครับ นะครับ นึกถึงตามทะเลทราย โครงสร้างก็คือ root นะครับหนึ่ง แฟลตสอง สามนะครับ สี่ ห้า แฟลตหก เจ็ดตรงนะครับ แล้วก็ย้อนกลับมาที่ root นะครับ นะครับ นี่ก็คือ Gypsy Scale นะครับ Gypsy Scale จะเล่นกับคอร์ดอะไรนะครับ เราก็มาดูว่าตัวที่หนึ่ง สาม ห้า เป็นตัวอะไรนะครับ ตัวที่หนึ่งเป็น root นะเป็นชื่อคอร์ดนะครับ ตัวที่สามเป็นสาม major นะครับ ตัวที่ห้านะครับ เป็น perfect fifth นะครับ ก็เพราะฉะนั้นคอร์ดนี้ก็ต้องเล่นกับคอร์ด major นะครับ อาจจะเล่นกับคอร์ด major เซเว่นได้ด้วย เพราะว่าตัวที่เจ็ดเป็นตัวเจ็ดตรง นะครับ นะครับ เสียงยากแหม่งๆนะครับอ่า โอเค แต่ทีนี้ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ Gypsy Scale เนี่ย ค่อนข้างจะใกล้เคียงกับอีกสเกลหนึ่งก็คือ Spanish Phrygian Mode Spanish Phrygian Mode นะครับ หรือ Spanish Phrygian Scale ก็คือ หนึ่ง แฟลตสอง สาม สี่ ห้า แฟลตหก แฟลตเจ็ด แล้วก็ย้อนกลับ root ต่างกันตัวเดียวนะครับ Spanish Phrygian คือ แฟลตเจ็ด ถ้าเป็น Gypsy Scale ก็เป็นเจ็ดตรงนะครับ นี่คือ Gypsy นี่คือ Spanish Phrygian Spanish Phrygian ต้องเล่นคอร์ด Dominant นะครับ ทั้งสองสเกลเนี่ยถือว่าเป็นสเกลสีสันนะครับ เราอาจจะเอาเข้ามาใช้เป็นบางช่วงเท่านั้น เราคงไม่ได้เอามาใช้ทั้งเพลง ไม่ได้เอามาใช้ตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นเรียนรู้สเกลพวกนี้เก็บมาใช้เป็นสีสันให้เกิดรสชาติเหมือนน้ำจิ้มขึ้นมาในการเล่นของเรานะครับ จะเป็นประโยชน์ สูงสุดกับการเล่น Exotic Scale นะครับ น่าจะได้เป็นคำตอบสำหรับน้องๆในวันนี้นะครับ มีคำถามอะไรก็ส่งกันเข้ามาได้นะครับ ที่เว็บไซต์ Facebook ตามที่อยู่ที่เรากำลังขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ